สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเมนูนะคะ มีหลายเมนูรวมกันนะคะ นี่ปลาส้มทอดนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ มีพริกโรยนะคะ ก็จะมีอีกหลายเมนูนะคะ เมนูต่อไปนี่คือเมนูอะไรนะคะ โปรดชมดูได้เลยนะคะ กบนะคะ ปูทอดปูทอดนะคะ ปูทอดนะคะ มีพริกด้วยนะคะทรงเครื่องนะคะ เมนูขนมจีนอร่อยอร่อยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ไข่ต้มนะคะ เมนูอร่อยทั้งนั้นนะคะ ที่เราจะมาชิมมาชวนชิมกันนะคะ เมนูแต่ละเมนูนะคะ อร่อยทุกเมนูนะคะ นี่ก็เป็นนะคะเมนูนะคะ อีกเมนูหนึ่งนะคะต้มยำนะคะ ต้มยำนะคะ ต้มยำปูนะคะ อร่อยอร่อยแซ่บๆนะคะ เนื้อปูนะคะกำลังทำวิธีทำว่ามีอะไรบ้างนะคะก็โปรดชมดูนะคะ มีปูนะคะ ปูนะคะ ปูเอ่อลวกแล้วนะคะ แล้วก็เอามาต้มยำนะคะ มาต้มยำน้ำแซ่บๆนะคะ น้ำแซ่บอร่อยอร่อยนะคะ มีเปรี้ยวๆนะคะ เปรี้ยวหน่อยยิ่งดีนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น รสสดสดชื่นนะคะ ในร่างกายของเราพูดผิดขออภัยด้วยนะคะ ลิ้นรัวลิ้นรัวจ้าลิ้นรัวเลยจ้าไม่หัวเราะตัวเองด้วยนะคะ นี่นะคะครบเครื่องเลยนะคะ อันนี้เป็นเมนูนะคะ รวมนะคะทุกอย่างที่อยู่ในนี้นะคะ เราเคยอธิบายไปแล้วนะคะ เราก็มาบอกวิธีทำอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นร่วมยอดทีเดียวนะคะ มีหลายอย่างมีนี่นะคะที่เห็นนะคะ ตอนนี้นะคะผักชีฝรั่งนะคะนะไอมะขามเปียกนะคะ ข่าตะไคร้นะคะมะเขือเทศนะคะนะคะแล้วก็ใส่ลงไปในนี้นะคะ ให้เรียบร้อยก็ไปตั้งเตานะคะ ให้เดือดๆนะคะ เดือดมาแล้วเราก็ตักนะคะ ตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟเลยจ้าอร่อยอร่อยแล้วก็ตักเสิร์ฟนี่ค่ะน้ำที่เราจะไปตั้งนะคะ นี่นะคะอร่อยอร่อยนะคะ เมนูถัดไปนะคะ จะเป็นเมนูอะไรนะคะ เดี๋ยวเข้าไปรับชมได้เลยนะคะ เป็นเมนูที่แซ่บและอร่อยถึงใจนะคะ เหมือนกันนะคะ เราก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ อยู่ในหม้อขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะแซ่บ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 นะคะ ใส่ไปเลยผักชีนะคะ ใส่ไปเลยโรยลงไปในหม้อเลยนะคะ ให้อร่อยให้แซ่บถึงใจนะคะ ค่ะ เป็นเมนูนะคะที่ว่าเราเอามารวมเป็นคลิปเดียวกันนะคะทำให้ท่านผู้ชมเห็นนะคะ ว่าเราใส่อะไรไปมั่งนะคะ มันแซ่บขนาดไหนนะคะ ก็ชมนะคะนี่นะคะ อร่อยไหมคะร้อนๆเลยค่ะ ร้อนๆตอนนี้จะบอกอากาศเย็นก็ไม่ได้แล้ว อากาศร้อนขึ้นมาแล้วนะคะ ปีนี้อาจจะร้อนมากก็ได้นะคะ คนภาคก็ภาคไปด้วยนะคะ ไปพูดไปด้วยนะคะ นี่ค่ะเนื้อปูทั้งนั้นเลยนะคะ ปูเนื้อนะคะ จะมีเนื้อเยอะจริงๆนะคะ เราก็คอยตักเสิร์ฟนะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะตักเสิร์ฟนะคะ คนละถ้วยคนละถ้วยนะคะ คนละถ้วยไปเลยนะคะ ว่ามันอร่อยขนาดไหนอร่อยขนาดนี้เหมือนกับการพากมวยเลยนะคะ ต้มยำนี้นะคะ นี่นะคะ อร่อยไหมคะเห็นแล้วก็น่ากินเนาะน่ากินมากๆเลยจ้านี่ค่ะแซ่บมีเห็ดด้วยนะคะ เห็ดนะคะ ใส่เห็ดไปด้วยนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะแซ่บขนาดไหนนะคะเราปรุงรสด้วย แซ่บๆสูตรสมุนไพรนะคะอยู่ในหม้อนี้เต็มๆเลยนะคะสูตรสมุนไพรนะคะ นี่นะคะชมไปเรื่อยๆนะคะพากไปด้วยเนาะ นี่นะคะใส่น้ำร้อนๆนะคะ แม่กลืนน้ำลายค่ะที่หยุดไปนี่คือน้ำลายนะคะหิวข้าวซะแล้วเรานะคะหิวข้าวนะคะค่ะ แซ่บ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 นะคะกันปูเนี่ยหูเนื้อเยอะมากนะคะเนื้อเยอะจริงๆนะคะปูเนื้อนะคะ นะคะปูเนื้อแล้วดุด้วยนะปูเนี่ยดุด้วยนะคะเราจะกินเขาต่อเมื่อว่าปูเขาตายแล้วถึงเราถึงจะเอามาทำนะคะถ้าปูเป็นเราจะไม่ทำนะคะเลี้ยงไว้ก่อนนะคะเลี้ยงไว้ถ้าเขาหมดวาระเมื่อไหร่เราก็ถึงจะเอามาทำนะคะถ้ายังไม่หมดวาระของเขานะเราก็ยังไม่ทำก็เลี้ยงเขาต่อไปนะคะนี่แหละค่ะเราไม่ทำเอาของเป็นมาทำนะคะเดี๋ยวเข้าใจว่าเล่นกับปูนะคะมามาฆ่าปูไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเราให้ปูตายเสียก่อนนะคะปลาเหมือนกันเราก็ไม่ทำปลาเป็นนะคะเราจะเลือกซื้อแต่ปลาที่ตายแล้วนะคะถ้าตายแล้วก็ถึงจะให้เขาทำนะคะนี่แหละค่ะ นี่นะคะอร่อยไปนะคะต่อไปก็เป็นเมนูจานเดียวนะคะจานเดียวนะคะผัดหน่อไม้นะคะ ผัดหน่อไม้นะคะอร่อยอร่อยนะคะกับหอยนะคะ หอยนะคะหอยแมลงภู่นะคะอร่อยแค่ไหนก็ชิมไปด้วยกันเนาะเป็นผัดหอยที่ อร่อยนะคะอร่อยเป็นจานเดียวผัดหอยนะคะหอยแมลงภู่ตัวใหญ่นะคะแล้วก็ผัดลงไปในนี้เลยนะคะผัดแบบอร่อยอร่อยนะคะเป็นคนที่ชอบกินนะคะผัดนี่นะคะมากที่สุดเลยนะคะจะเป็นไก่เป็นหมูนะคะนะคะนี่อ้าวปูทอดนะคะทรงเครื่องนะคะทรงเครื่องสมุนไพรนะคะปูทอดกรอบๆอุ๊ยอร่อยจริงๆนะคะลองทำดูนะคะแต่ไม่ได้ใส่เครื่องไม่ได้ใส่แป้งอะไรนะคะลองทอดแบบนี้มันก็กรอบนะไม่ต้องไปใส่โป้งใส่แป้งอะไรนะคะทอดมีขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีนะคะ